สวัสดีคุณผู้ชม Sport Bar ทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Sportbar News Weekly Messi ค่ะ กับการรวบรวมเอาเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวของลิโอเนลเมสซี่ในแต่ละสัปดาห์มาฝากคุณผู้ชมกันนะคะ เริ่มต้นกันที่ควันหลงโมเมนต์รับถ้วยแชมป์ละค่ะ หลังจากที่ลิโอเนลเมสซี่กลับมาฉายแววกับอินเตอร์ไมอามี่ทีมในศึกเมเจอร์ลีกซอกเกอร์สหรัฐอีกครั้ง กับการแข่งขันศึกคอนคาเคฟลีกคัพ สองพันยี่สิบสาม โดยเฉพาะนัดชิงชนะเลิศที่ต้องมีการดวลจุดโทษกับ Nashville เอส ซี แล้วก็ช่วยให้ทีมของเขาเนี่ยคว้าแชมป์ลีกคัพได้สำเร็จ ซึ่งนี่ถือเป็น trophy แรกของไมอามี่ในรอบ ห้า ปีนับตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรเมื่อปี สองพันสิบแปด นะคะแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย คือการแสดงท่าทีที่มีต่ออดีตกัปตันทีมอินเตอร์ไมอามี่ค่ะ นั่นก็คือเดียงเดรเยดลินนะคะ ซึ่งเคยรับบทบาทกัปตันทีมก่อนที่เมสซี่จะย้ายมาอยู่ที่นี่ โดยเมื่อถึงช่วงนาทีรับถ้วยแชมป์เมสซี่ก็เรียกอดีตกัปตันทีมให้มาร่วมชูถ้วยแชมป์ด้วยกันละค่ะนอกจากนี้ยังมีโมเมนต์ที่กัปตันคนปัจจุบันอย่างเมสซี่ถอดปลอกแขนกัปตันทีมมอบให้กับเยดลินอดีตกัปตันเพื่อนร่วมทีม ระหว่างพิธีฉลองแชมป์แม้ว่าเยดลินเขาจะปฏิเสธ แต่ว่าเมสซี่เองก็ยังยืนยันที่อยากจะให้เยดลินได้สวมปลอกแขนนั้นอีกครั้งนะคะ ซึ่งถือเป็นการให้เกียรติอดีตกัปตันทีมมากๆเลยล่ะค่ะ ทั้งนี้ก่อนเกมรอบชิงชนะเลิศเยดลินได้มีการพูดถึงเมสซี่ผ่านทาง อี เอส พี เอ็น ด้วยนะคะ โดยเผยว่า ทัศนคติของเลโอเนลเมสซี่เนี่ยดีมากๆ เมสซี่เองเขายิ้มอยู่เสมอและพูดคุยกับทุกคน ซึ่งความจริงแล้วเขาสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ทำอะไรก็ได้ตามใจของเขาเองนะคะ แต่เขาก็สามารถที่จะปรับตัวเข้ากับกลุ่มได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งคนเก่าแก่ที่อยู่มาก่อน คนในวัยเดียวกัน แล้วก็วางตัวเหมือนกับว่าเป็นผู้เล่นทั่วๆไปเลยล่ะค่ะ เดิมทีตนเองก็ให้ความเคารพเมสซี่อยู่แล้วนะคะ ตั้งแต่ก่อนที่จะไปลงเล่นด้วยกันแต่ว่าตอนนี้ยิ่งทำให้เคารพเขามากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าเขาถือว่าเมสซี่เป็นมนุษย์ที่น่าเหลือเชื่อ ยังอยู่กันที่ควันหลงฟุตบอลลีกคัพ สองพันยี่สิบสาม นะคะ ในรายการชิงแชมป์ระหว่างทีมจากสหรัฐอเมริกา เม็กซิโก และแคนาดา รอบชิงชนะเลิศ อินเตอร์ไมอามี่จากเมเจอร์ลีกซอกเกอร์สหรัฐ ซึ่งนำทัพโดยลิโอเนลเมสซี่ ยอดดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินา เสมอกับเนชวิลล์ เอสซี ทีมร่วมลีก ใน เก้าสิบ นาทีแรก หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ก่อนที่จะต้องมีการดวลจุดโทษอย่างดุเดือด แล้วก็เอาชนะไปได้ สิบ ประตูต่อเก้า สกอร์รวมอยู่ที่ สิบเอ็ด ประตูต่อสิบ ทำให้อินเตอร์ไมอามี่เนี่ยคว้าแชมป์ลีกคัพไปครองเป็นสมัยแรก แล้วก็เป็นแชมป์แรกของสโมสร นี่คือการคว้าแชมป์แรกได้ทันทีของลิโอเนลเมสซี่หลังจากเพิ่งย้ายมาร่วมทีมเมื่อกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา นอกจากนี้ลิโอเนลเมสซี่ยังเหมาสองรางวัลยอดเยี่ยมส่วนบุคคลของศึกลีกคัพ สองพันยี่สิบสาม อีกด้วยนะคะ โดยได้ทั้งรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ และรางวัลดาวซัลโวสูงสุด สิบ ประตูจากการยิงได้ทุกรอบ ตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่ม รอบ สามสิบสอง ทีมไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศ รวมทั้งสิ้น เจ็ด เกมด้วยกันค่ะ ไปดูเรื่องของราคาตั๋วเข้าชมการแข่งขันเมเจอร์ลีกซอกเกอร์สหรัฐที่พุ่งสูงขึ้นมากๆนะคะ Ticket ไอ คิว ค่ะเว็บไซต์เกี่ยวกับตั๋วเข้าชมเกมออกมาเปิดเผยถึงเรื่องราคาตั๋วเข้าชมการแข่งขันของศึกเมเจอร์ลีกซอกเกอร์สหรัฐอเมริกา หลังจากที่ลิโอเนลเมสซี่ย้ายมาอยู่กับอินเตอร์ไมอามี่ราคาตั๋วเฉลี่ยในตลาดมือสองสำหรับการเข้าชมเกมการแข่งขันนั้นเพิ่มขึ้นจากฤดูกาลที่แล้วนะคะโดยรวมเกิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตลอดเวลาที่ผ่านมากระแสความสนใจในตัวดาวเตะชาวอาร์เจนตินก็สูงมากนะคะ จนทำให้มีคนตามหาตั๋วสำหรับเกมของอินเตอร์ไมอามี่อย่างถล่มทลาย ทั้งนี้หากเอาแค่เกมเหย้าของทีมอินเตอร์ไมอามี่ในศึก เอ็ม แอล เอส ราคาตั๋วเฉลี่ยในตลาดมือสองเนี่ยเพิ่มจาก หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เหรียญสหรัฐ หรือ ห้าพันสามร้อยยี่สิบ บาท ไปเป็น แปดร้อยหกสิบสี่ เหรียญสหรัฐ หรือว่าประมาณ สามหมื่นสองร้อยสี่สิบ บาทซึ่งก็เพิ่มขึ้น สี่ร้อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หากนับจนถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ขณะที่ตั๋วสำหรับเกมเยือนก็เพิ่มขึ้นกว่าเดิมเช่นกัน โดยในเกมกับ นิวยอร์ก เรดบูลส์ ราคาพุ่งไปเป็น หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญสหรัฐ หรืออยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท คือเพิ่มจากเดิม หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ จากที่ปีก่อนมีราคาตั๋วเฉลี่ยใบละ เก้าสิบ เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หรือในเกมเยือน ลอสแอนเจลิส เอฟ ซี ที่มีราคาตั๋วเฉลี่ยใบละ สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ แปดหมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบห้า บาท ทั้งที่ปีก่อนเนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาทนะคะ นั่นเท่ากับว่าราคาพุ่งขึ้นถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้เกมเยือน เอฟ ซี ซินซินเนติ ราคาตั๋วเฉลี่ยก็เพิ่มขึ้นถึง หกร้อยสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยจากเดิมอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด เหรียญสหรัฐ หรือว่า สามพันสี่สิบห้า บาท พุ่งไปเป็น หกร้อยห้าสิบ เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเลยค่ะ ดูถึงกฎการแลกเสื้อของลิโอเนลเมสซี่กันบ้างนะคะ หลังจากที่เพิ่งจะช่วยให้อินเตอร์ไมอามี่คว้าแชมป์แรกในประวัติศาสตร์สโมสรมาครองได้สำเร็จ ซึ่งหลังเกมก็มีแดกซ์แมคคาร์ธีผู้เล่นของแนชวิลล์เนี่ยมาขอแลกเสื้อกับเขา โดยทางด้านของผู้เล่นแนชวิลล์ได้โพสต์ลงโซเชียลทันทีนะคะ พร้อมกับแคปชั่นที่แสดงถึงความดีใจว่า ก็ไม่ได้แพ้ไปซะทุกอย่างในคืนนี้ โดยหลังจากที่มีการโพสต์รูปนี้ออกไปค่ะ สื่อหลายสำนักก็ได้มีการนำเอาเรื่องของกฎเหล็กการแลกเสื้อสำหรับลิโอเนลเมสซี่มาพูดถึงกันนะคะ โดยเมสซี่เขาเคยได้กล่าวเอาไว้ว่าเขาเนี่ยจะไม่ขอแลกเสื้อกับใครก่อนทั้งนั้นละค่ะ แต่หากว่ามีใครมาขอแลกกับเขา เขาก็พร้อมจะแลกด้วยความเต็มใจ แล้วยิ่งถ้าหากว่าเป็นนักเตะอาร์เจนไตน์มาขอแลกแล้วด้วยเนี่ย เขาก็จะยิ่งยินดีมากเป็นพิเศษ ทั้งนี้เคยมีเรื่องเล่าจากอังเคลโกเมสนะคะ ซึ่งเป็นอดีตดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ปัจจุบันเล่นให้กับสโมสรลิว เขาเคยขอแลกเสื้อกับเมสซี่ในช่วงที่ยังเป็นนักเตะของปารีสแซงต์แชร์แมง โดยเมสซี่ก็ยินดีถอดเสื้อให้อย่างเต็มใจค่ะ และโกเมสเองก็ดีใจมากที่ได้รับเสื้อจากมือของเมสซี่เอง แต่ทันทีที่เขารับเสื้อมา เมสซี่ก็มีการทักท้วงด้วยนะคะว่าเขาเองก็ควรที่จะได้รับเสื้อของโกเมสเป็นการแลกเปลี่ยนด้วย และโกเมสก็ไม่รอช้าที่จะถอดเสื้อมอบให้เป็นการแลกเปลี่ยน โกเมสบอกว่าจากการดูเขาในทีวี การดูวิดีโอของเขาในการลงเล่น ไปจนถึงการได้เล่นกับเขา และการได้เสื้อของเขามาครอบครอง มันเหมือนเป็นเรื่องที่เหนือความจริงสำหรับตนเองมากๆค่ะ ทั้งนี้ตลอดชีวิตการค้าแข้งลิโอเนลเมสซี่นั้นมีนักเตะเพียงคนเดียวที่เขายอมฝืนกฎเหล็ก เป็นผู้ที่เอ่ยปากขอแลกเสื้อด้วยก่อน นั่นก็คือซินาดีนซีดานเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ ในสมัยที่เขายังลุยลาลีกาสเปนอยู่นั่นเองล่ะค่ะ ปิดท้ายกันที่ความยอดเยี่ยมของแนวรุกอาร์เจนไตน์ค่ะ อย่างลิโอเนลเมสซี่ที่ทำสองแอสซิสต์สุดสวย ช่วยให้อินเตอร์ไมอามี่ผ่านเข้าชิงถ้วยลามาฮันต์ ยู เอส Open Cup ได้สำเร็จ ลิโอเนลเมสซี่ทำสองแอสซิสต์สุดสวยนะคะ ช่วยให้อินเตอร์ไมอามี่เนี่ยเอาชนะ เอฟ ซี ซินซินเนติ ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ในรายการลามาฮันต์ ยู เอส Open Cup เกมนี้ไมอามี่เป็นฝ่ายตามหลังก่อนถึงศูนย์ประตูต่อสองก่อนที่จะมาตีไข่แตกได้จากลูกฟรีคิกนะคะ ที่ลิโอเนลเมสซี่เนี่ยเปิดเข้าไปให้เลโอนาร์โดกัมปาน่าส่งบอลเข้าสู่ก้นตะข่ายได้สำเร็จ ซึ่งเกมก็ทำท่าว่าจะจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของไมอามี่ละค่ะ แต่ว่าในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ เมสซี่ได้บอลหน้ากรอบเขตโทษนะคะ ก่อนที่จะเปิดข้ามไปเข้าหัวกัมปาน่าโหม่งตีเสมอได้อย่างสวยงาม ส่งผลให้จบ เก้าสิบ นาทีเนี่ยเสมอกัน สอง ประตูต่อสอง ต้องไปเล่นกันต่อในช่วงต่อเวลาพิเศษโดยที่ทั้งสองทีมทำเพิ่มได้อีกฝั่งละประตูค่ะ จบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเสมอกันนะคะ ก็ต้องตัดสินด้วยการดวลจุดโทษ แล้วก็เป็นไมอามี่ที่แม่นยำกว่าเอาชนะไปได้ ห้า ประตูต่อ สี่ สามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จค่ะ และนี่คือข่าวสารความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับลิโอเนลเมสซี่ในสัปดาห์นี้นะคะ กับช่วงของ Sportbar News Weekly Messi ค่ะ